สวัสดีค่ะโค้ชพี่ติ๋มประวีร์ลักษ์ จงมีสุขนะคะ วันนี้ค่ะเมื่อปีที่แล้วนะคะดิฉันได้เข้าสู่ธุรกิจออกแคทในวันนั้นดิฉันกลัวแล้วก็เอ๊ะมันคืออะไรนะคะเป็นธุรกิจที่ดิฉันไม่เคยได้ยินมาก่อนนะคะวันนั้นค่ะดิฉันก็ตัดสินใจค่ะเข้ามาเรียนรู้นะคะว่าธุรกิจออกแคทและเหรียญ โอ ซี Coin นะคะมันมันมีดีอย่างไรทำไมคนถึงได้หลั่งไหลเข้ามาทำจากวันนั้นถึงวันนี้ค่ะดิฉันได้ตั้งใจทำธุรกิจนี้เป็นเวลาหนึ่งปีแล้วนะคะเป็นวันที่ดิฉันมีความสุขมากค่ะเพราะวันนี้ดิฉันได้เป็นตำแหน่งไดมอนด์ซึ่งมีรายได้ล้านกว่าบาทนะคะมันมันดีกว่าธุรกิจอื่นยังไงคะเพราะว่ามันเป็นธุรกิจที่สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตเราให้มีความสุขนะคะมากยิ่งขึ้นค่ะและรายได้ตรงนี้นะคะเปลี่ยนชีวิตของใครหลายๆคนได้สิ่งที่ได้มานะคะคือทีมงานทุกคนมีความสุขค่ะทุกคนได้ก้าวตามขึ้นมานะคะจากตำแหน่งนะคะตามวัยท่านทรายเลยค่ะทั้งเอ่อเริ่มเข้ามามีรายได้ สามหมื่นห้าพัน นะคะ ห้าหมื่นห้าพัน ยู เอส ดอลลาร์ก็คือแสนกว่าบาทนะคะจนถึง เป็นโกลนะคะก็คือรายได้ สามแสนกว่าบาทนะคะณปัจจุบันนี้ดิฉันมีรายได้ล้านกว่าบาทก็จริงค่ะแต่ดิฉันก็ยังคงตั้งใจในการสร้างทีมค่ะเอ่อหลายคนถามว่าไม่กลัวเหรอธุรกิจนี้นะคะกับเหรียญ โอ ซี Coin กลัวทำไมคะแม้วันนี้นะคะเราจะไม่เปลี่ยนโลกก็เปลี่ยนเราอยู่ดีค่ะดิฉันรู้สึกว่าในการทำทีมของดิฉันนะคะได้เจอผู้คนมากมายค่ะบางคนเนี่ยอายุมากกว่าดิฉันอีกเจ็ดสิบแต่ต้องเข้ามาเรียนรู้ระบบการเงินดิจิทัลดิฉันก็บอกว่าน้องๆคะทำไมวันนี้พวกป้าๆยายๆนะคะต้องเข้ามาสู่ธุรกิจนี้ก็เพราะว่าอยากทำคุณประโยชน์หรือว่าทรัพย์สมบัติเอาไว้เนี่ยให้ลูกหลานค่ะวันนี้นะคะอย่างที่เราเห็นว่า บิตคอยน์มีราคาถึงสองล้านกว่าบาทเขามีอายุผ่านมา สิบสี่ สิบห้า ปีวันนี้ทำไม โอ ซี Coin ถึงจะไปเป็นล้านกว่าบาทไม่ได้ค่ะวันนี้ค่ะดิฉันได้ภูมิใจนะคะที่จะเก็บทรัพย์สินอันนี้เอาไว้ให้เป็นมรดกของลูกหลานในรุ่นต่อๆไปค่ะวันนี้ค่ะดิฉันได้เดินทางท่องเที่ยวนะคะทุกจังหวัดค่ะทั้งการสัมมนาและการจัดประชุมนะคะเพื่อเปิดโอกาสให้กับนักธุรกิจรายใหม่ได้มีโอกาสเข้ามาสัมผัสความสุขเหมือนดิฉันนะคะคนที่ประสบความสำเร็จแล้วค่ะอยากบอกว่าความสำเร็จเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะดิฉันคนเดียวค่ะดิฉันสามารถพาหลายๆคนเข้ามาสำเร็จในธุรกิจนี้ได้ภายในระยะเวลาสามเดือนหกเดือนนะคะเหมือนดิฉันเนี่ยค่ะที่ทำมาแล้วนะคะกับรายได้ที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้มีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะวันนี้นะคะดิฉันอยากฝากไว้กับทุกๆท่านค่ะที่กำลังตัดสินใจว่าธุรกิจออกแคทนะคะจะเปลี่ยนชีวิตของเราได้จริงๆไหมค่ะดิฉันยืนยันค่ะว่าเปลี่ยนได้นะคะเปลี่ยนแล้วมีความสุขค่ะเงินนะคะใครว่าไม่สำคัญนะคะแต่วันนี้ทุกอย่างก็ต้องใช้เงินในการดำรงชีวิตนะคะเอ่ออยากบอกว่า ใครที่เป็นหนี้ก็สามารถมาปลดหนี้ได้ที่นี่ ใครที่ไม่เคยสำเร็จอะไรมาเลยก็มาสำเร็จได้ที่นี่ค่ะ เจ็บจากที่อื่นมาเอาคืนจากออกแคทได้เลยนะคะ ยินดีค่ะที่จะให้ความรู้และก็ให้ความมั่นใจว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจสีขาวที่สามารถส่งต่อเป็นมรดกให้ลูกหลานได้ ดิฉันได้เข้ามาถือครองเหรียญ โอ ซี ในราคาแค่ ห้า บาท แต่ณวันนี้ดิฉันอยู่มาหนึ่งปีค่ะ วันนี้เหรียญ โอ ซี นะคะ ไปที่ สิบห้า สิบเจ็ด ยี่สิบห้า และถึง สามสิบห้า ก่อนที่สิ้นปีนะคะ เดือนธันวาคมค่ะ ดิฉันได้มีโอกาสได้รับโบนัส หกพัน โอ ซี ด้วยกัน ตอนที่ดิฉันได้รับมาเนี่ย มันมูลค่าแค่ ยี่สิบห้า บาท ทุกท่านคะ อีก สาม ชั่วโมงค่ะ โอ ซี กลายเป็น สามสิบห้า บาท ดิฉันสามารถขายใน Bitkub ได้เลยนะคะ จาก หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท กลายเป็น สองแสนหนึ่งหมื่น บาท นี่แหละค่ะ เงิน โอ ซี ที่มีมูลค่ามากขึ้นทุกวัน สามารถเปลี่ยนนะคะ และเพิ่มมูลค่าด้วยตัวของเขาเองค่ะ ทุกท่านคะ และถ้ารุ่นลูกของดิฉันเนี่ย เป็นไปได้ค่ะ ว่าเขาจะถือครอง โอ ซี เหรียญละล้านได้ นี่แหละค่ะ คุ้มไหมคะ กับชีวิตป้าๆคนหนึ่งค่ะ ชีวิตที่ลำบากลำบน กระเสือกกระสนมาจนเจอธุรกิจที่มันใช่นะคะ วันนี้ธุรกิจออกแคทตอบโจทย์นะคะ มากๆเลยค่ะ ทำให้ดิฉันรู้สึกว่าคุ้มค่ะ ที่เราเสียเวลาเข้ามาเรียนรู้ คุ้มค่ะ ที่เราอะฝึกตัวเองให้เป็นจากเบบี้บูมนะคะ มาสู่ รุ่นดิจิตอลนะคะ มาสู่รุ่น โอ ซี Coin เป็นความภาคภูมิใจของดิฉันมากเลยค่ะ ถ้าใครยังตัดสินใจว่าจะทำธุรกิจออกแคทดีไหมนะคะ ดิฉันตอบได้เลยว่าค่ะว่าไม่ต้องคิดมากค่ะ ทำเลยนะคะ และคุณก็จะได้พบกับความสุขนะคะ ที่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เหมือนอย่างที่ดิฉันได้รับอยู่ทุกวันนี้ค่ะ พบกันที่บัลลังก์ของความสำเร็จค่ะ หนึ่งล้านเป็นแค่ทางผ่าน ร้อยล้าน ที่พวกเราคู่ควรค่ะ